สวัสดีครับ Bird Eye View สัปดาห์ที่แล้ว ผมได้ นำท่านไปเยี่ยมชม อำเภอสุขภาพดีที่ประทิวจังหวัดชุมพร อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาของงานสุขภาพ วันนี้นะครับ ท่านติดตามผมมา พาไปดูต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำของเขาครับ เชิญครับ
อายุยืนถึง80แต่มีคุณภาพ มีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจ
คุณหมอสวัสดีครับ คุณหมอได้ วางแนวคิด นะครับ และแนวทางในการขับเคลื่อนงานต้นน้ำอย่างนี้ยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับของโรงพยาบาลปะทิวนี่เราดูแลเรื่องเน้นเรื่องสัญลักษณ์แล้วก็จะดูแลแม่คือจะดูแลตั้งแต่ระดับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ว่าเริ่มมาฝากท้องคือพยายามให้มาฝากท้องให้ไวที่สุดแล้วก็ให้ทั้งสามีให้ครอบครัวให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลนะคะก็เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยอยากจะเชิญให้ลงไปดูในพื้นที่นะคะว่าเขาปฏิบัติที่ว่าทำกันอยู่เนี่ยเป็นยังไงอะค่ะ
อ๋อนี่แค่คุณหมอวาดภาพให้ผมเห็นก็รู้แล้วไปดูของจริงครับ <laughs> โอเค
ค่ะ
หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขบวนการขับเคลื่อนเป็นไงครับผอ.เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ต้นน้ำทำอะไร
ก็ต้องขอเท้าความ เมื่อปี 2554 สักนิดนึง
โหต้องเท้าความนานมาก
โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับการันตีได้รับรางวัลชนะเลิศ ไปรับรางวัลที่กรุงเทพ
ครับ
ในเรื่องของโครงการสายสมรยิ้ม
สายสมรยิ้ม
สายสมรยิ้ม ต้องเท้าความนิดนึงว่าสายสมรยิ้มมันเกิดขึ้นได้ยังไงสายสมรยิ้มเกิดจาก
ครับ
อสม.ของเราเนี่ยอบรมใหม่ และให้ความรู้ใหม่ในการจู่โจม ไป ในหมู่บ้าน
ครับ
เพื่อที่จะคัดกรองหา ผู้ป่วยโรคเรื้อรังก่อน ในโครงการนี้เราประสบความสำเร็จ และ ไม่นานโรงพยาบาลประทิวซึ่งเป็นแม่ข่ายของที่นี่ ก็ได้ให้ จัดตั้งชมรม สายรักแห่งครอบครัวขึ้น
ครับ
เราก็ใช้กลุ่มนี้ให้ได้รับความรู้อีก แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านในหมู่บ้าน
ครับ
เช่นเดียวกับสายสมร ให้ไปติดตาม หญิงหลังคลอด ไปเยี่ยมเด็ก แรกเกิดจนถึง6
ครับ
เดือนเพื่อติดตามการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
อะไรลิ้น หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหาร
ว่าไงน้องเป้ในพื้นที่ชุมโคเนี่ย ทางสาธารณสุขเราได้ ดูแล ประชาชนในวัยทำงานยังไงบ้าง
อ๋อนะครับสำหรับในวัยทำงานนะครับของพื้นที่รพตชุมโคเนี่ยครับแล้วอาชีพส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับซึ่งชนกลุ่มนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสารเคมีในการเกษตรกรมากนะครับก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องทำโครงการขึ้นมานะครับเพื่อเสนองบประมาณของงบประมาณจากเทศบาลตำบลชุมโคทำเพื่อปลูกให้เพื่อสร้างความตระหนักให้คนในชุมชนนะครับลดการใช้สารเคมี
ครับ ครับ
ป้าป้า ช่วยกันทำให้เป็นจริง ประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริมคนไทยสุข
สวัสดีครับพี่
ครับครับครับ
ต้องสวัสดีอีกรอบนึง
<laughs>
เป็นยังไงฮะดูแลเรื่อง day care ที่นี่
ครับ ก็ได้ดำเนินการมาเป็นรูปร่างอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับประมาณสัก2 ปี
2 ปี
ครับ ก็มีผู้ใช้บริการ ในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับ
ครับ
เวลาอยู่ที่บ้าน ไม่วันนี้ไม่มีลูกหลานดูแลก็พามาฝาก
อ๋อ
ให้ที่นี่เป็นผู้ดูแลให้เนื่องจากชุมชนของเรา มีคนอยู่2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มหนึ่งเป็นข้าหบดี ค่อนข้างจะมีตังค์
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเกษตรกร
อืม
ครับ คหบดีช่วยเกษตรกร
ก็รับ <laughs>
รับ
ก็เขาสร้างศูนย์ day care ที่นี่โดยที่ไม่ต้องใช้งบทางราชการเลยนะ
โอ้ไม่ได้
ไม่ใช้
ครับผม
ไม่มีงบจากทางราชการเลยเหรอ
ใช้งบประมาณไปประมาณ6 ล้านกว่าบาทนะ
6 ล้านกว่า
ครับจากด้านหน้าเนี่ยรอบ
อันนี้ประชาชนใน
ครับผม
ชุมชนช่วยเหลือหมดเลย 6 ล้านกว่าบาท
ครับ ครับผม
กันครับ ขอพวกเรานั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้โหมาประทิวครั้งนี้ ได้เยอะแยะหมดเลยครับในงานส่งเสริมสุขภาพครอบคลุม รอบด้าน นะครับเติมเต็มทุกที่ ดูหน้าก็รู้ ดูหน้าก็รู้ ยิ้มแจ่มใส ถ้าได้อย่างนี้ ประเทศไทยเรา ผ่านผ่านผ่าน สุดยอดครับสำหรับวันนี้ Bird Eye View ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครบช่วยขบเคี้ยว และกินผักรสเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้น หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน มาสั่งสิ่งแวดล้อมทุกที